คนดี คนยาม ฟ้าไม่ยามไม่เคยประนามว่าชั่ว คนดุ คนกลัว ฟ้าไม่กลัว
รู้สึกทึ่งฮะผมคิดว่า ทั้งภาคดนตรี ที่ผู้รับทำดนตรีคุณหนึ่งจักรวาลทำมา
ค่ะ
รู้สึกได้ว่ายิ่งใหญ่มากแล้วก็ รู้สึกว่า มันเหมาะสมมาก ในภาคดนตรีก็ดีในภาคเนื้อหา
ค่ะ
ก็ เป็นไม่เคยได้ฟัง
อา
เพลงที่พ่อครูแต่งเยอะขนาดนี้
อืม
นะครับเราฟังไปตลอดเนี่ยผมคิดว่า คือมันสมบูรณ์ทั้งเนื้อหาและก็ดนตรีไปพร้อมกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะชอบเพลงอะไรบ้างไหมคะที่แบบประทับใจโดนอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบมีอยู่เพลงหนึ่งที่คิดว่าอยากจะเอาไปเปิดด้วยซ้ำไป เดี๋ยวผมจำชื่อเพลงไม่ได้เพลง
ร้องว่าไงหยาม
คนหยามฟ้าไม่หยามใช่ครับใช่ครับผมว่าเพลงนี้ดีเพลงนี้ดีโดยเนื้อหาผมชอบเพลงนี้มาก
เพราะอะไรคะ
ผมก็อย่างที่นักร้องเขาบอกว่า ถ้ามีคนหยามเราแล้วเราไม่หยามตอบเราให้อภัยเนี่ยคือเราชนะ ผมคิดว่ามันเป็นธรรมที่ยิ่งใหญ่มากมันก็คือการให้อภัยนั่นแหละผมคิดว่าการไม่เบียดเบียนไม่ให้ ไม่โกรธตอบไม่ทำร้ายตอบเนี่ยผมคิดว่าคือธรรมอันยิ่งใหญ่ นะครับ
เพลงนี้พ่อท่านแต่งตอนที่ถูกโดนคดีอะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะตอนโดนคดี
อ๋อนี่ก็แสดงว่าแรงบันดาลใจมาจากพ่อท่านที่บอกว่าเราต้องให้อภัยนะไม่นี่เขาใช่ไหมฮะนะครับ
ค่ะ โดนเถรสมาคมให้สึก
ครับแบบนั้น
<chuckles>
ผมว่าเพลงนี้ดีนะครับชอบมาก
ค่ะ อืมค่ะค่ะอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนกับการต่อสู้ที่แบบเหมือนคนก็ไม่เข้าใจเราเท่าไรมาถึงวันนี้แต่ก็เริ่มเข้าใจแล้วอะค่ะ
ผมว่า ก็เหมือนที่พ่อครูได้ทำมาเริ่มต้นจากที่ไม่มีใครเข้าใจถึงวันนี้ ก็พิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ว่า ข้อเท็จจริงมันเป็นอะไรแบบไหนยังไงผมคิดว่าการต่อสู้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เริ่มจากหนึ่งที่คนเข้าใจน้อยนะครับพอเพิ่มขึ้นมันก็จะมีความเข้าใจ เพิ่มขึ้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอยู่ที่ความอดทนและความจริงใจในการต่อสู้
อา ค่ะ
ถ้าเราสู้บนหลักการที่ถูกต้อง นะครับเวลานานขนาดไหนมันก็คือความถูกต้อง นะครับเวลาไม่ได้เปลี่ยนข้อเท็จจริงฮะมีแต่เวลาจะพิสูจน์ข้อเท็จจริงดังนั้นเนี่ยการต่อสู้ก็เหมือนการปฏิบัติธรรมที่พ่อท่านได้สอนมาตลอดนะครับ
ค่ะ
รู้สึกดีครับอบอุ่นมากนะครับบอกว่าเห็นถึงความยิ่งใหญ่แห่งธรรมด้วยยิ่งใหญ่แห่งดนตรีด้วยมันผสมกลมกลืนกันใครจะไปคิดว่าธรรมะมาสามารถใส่โน้ตใส่ดนตรีใส่บรรเลงแล้วจะมีความไพเราะซาบซึ้งได้ขนาดนี้เราเห็นธรรมะที่ สอนเทศกันอยู่ทุกครั้งแต่วันนี้ธรรมะ มาปรับเปลี่ยนเป็นดนตรีเข้าถึงได้กับผู้คนนะครับผมคิดว่านี่คือความยิ่งใหญ่แห่งธรรมนะครับ
ลูกหลานค่ะ
วันนี้ได้เห็นนะได้เห็นความพร้อมเพรียงของพวกเรานะ และได้เห็นความสำเร็จของการทำงานครั้งนี้ ดูแล้วยิ่งใหญ่มากนะยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเราให้คนจำนวนมากนะนักร้องเสียงดีๆขนาดนี้นะ มารวมกันแล้วก็มาร้องเพลงของพ่อครูเนี่ย ซึ่ง คิดว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะมหัศจรรย์มาก นะแล้วนักร้องเสียงดี คือการฟังเพลงเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะการฟังเพลงเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย มันจะมีความลึกกว่านะ เพราะเนื้อหาของเพลงเนี่ยนะ เนื่องจากไพเราะแล้วก็ มีเนื้อหาที่กินใจด้วยเนี่ยมันจะมีความลึกกว่า การฟังพูดธรรมดานะครับก็เลยคิดว่าสิ่งนี้ที่ออกไปเนี่ยนะจะเป็นสื่อ ชนิดหนึ่งที่จะให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยนะได้ทราบงานของพ่อครูแล้วก็ได้ทราบสิ่งที่พ่อครูเนี่ยกำลังจะสื่อออกไปนะครับ ก็ เป็นที่น่ายินดีมากนะครับ แต่ที่น่ายินดียิ่งกว่าก็คือได้เห็นพวกเราเนี่ย นะทำงานร่วมกันแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจนะถือว่าสนใจเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าแน่นแน่นเลยนะแน่น
รอบซ้อมก็แน่นนะฮะรอบซ้อมกัน
ใช่ซ้อมก็แน่นนะครับรอบจริงก็แน่น ถ้ามีเก้าอี้มากกว่านี้เนี่ยผมว่าก็จะแน่นกว่านี้นะ <laughs> แต่ตอนนี้เก้าอี้มันหมดนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับงานด้านหนึ่งของพ่อท่านเนี่ยนะ ที่ทำมาแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้รับความสนใจเฉพาะภายในชาวอโศกเท่านั้นเนี่ยบัดนี้นะ มันได้ออกไปสู่ภายนอกแล้วนะครับ